ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ่งก็ซึ่งกว่านี้ซึ่งกว่านี้ซึ่งกว่านี้ฉันรับรอง
ถ้าเธอเป็นแฟนเราเหงาก็จะไม่
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaa TV ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะให้เจมส์พัทเป็นบอดี้การ์ดเมย์1 วัน เย้ วันนี้แบบว่าดิฉันแบบมีความสุขมากๆอะนะคะ ไม่ว่าก็คือบอดี้การ์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าช่วยถือของป้อนข้าวป้อนน้ำนะคะ หรือว่าคำสั่งแบบกระจุกกระจิกนางก็จะต้องทำนะคะ
ครับคุณหนู
เห็นไหมเห็นไหมแล้วเพื่อนๆอยากรู้กันหรือเปล่าว่าเจมส์พัทจะทำตามคำสั่งเมย์ได้ไหมหรือว่าวันนี้เมย์จะไปที่ไหน ไปติดตามกันดูเลยค่ะ
ครับคุณหนู
นี่ จะให้ฉันเดินไปได้ยังไง ดูพื้นสิฝุ่นเดี๋ยวมันจะเปื้อนลงเกิบฉันมานี่มาอุ้มฉันขึ้นรถ มา โอ้โห ถึงก็ให้ขี่หลังเลิศ ไป ขึ้นรถละโอ้โห อ๋อ แล้วฉันก็ต้องอ๋อ แล้วก็ลงอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ โอเคเลย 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 ขอบใจมาก นี่เจมมีอะไรรองท้องไหมเนี่ย บอดี้การ์ดฉันต้องเตรียมของมาด้วยนะฉันหิวแล้วเนี่ย
นี่ครับคุณหนู
ว้าว เค้กโร กลิ่นวานิลาด้วย ต้องลองสิ ดีมาก บอดี้การ์ดผ่านเลย วันนี้คือผ่านเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางก่อนไป เอาเป็นลิปอันนี้ละกันเดี๋ยวลองหน่อย เพราะสีนี้ดีไหมไหนเอามือมาซิไม่คว่ำอย่างนี้สิ
ครับ
ไหนดูซิ ว่ายังไง
สวยมากเลยครับคุณหนู
สีนี้ดูเป็นไง
สวยมากเลยครับ
สวยมากเลยใช่ไหมลองสีที่มันแบบว่าแดงๆกว่านี้ไหมเพราะว่าเป็นคนชอบทาสีแดงนี่
ครับผม
ได้เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ไหมอันนี้เบอร์3เอ้า สวยเลยมองออกไหมว่าคือสีคนละสีกันมองไม่ออกด้วย โอเคเข้ากับเธอดีนะฉันว่า
ครับผม ครับผมเนี่ย
สีไหนสวยสุด
แล้วแต่เลยครับ
สีไหนสวยสุด
แล้วแต่เลยครับผมมองไม่ออก
เธอต้องเลือกมา ไม่งั้นเขาไม่ผ่านนะเอาถอดแว่นทำไม
มองไม่เห็นครับ
เอามองไม่เห็นด้วย
I've tried, written down the words to say. It is time. I've been waiting 5 days to explain.
ครับผมคุณหนูซื้อให้ผมหนะครับ
ซื้ออะไรคะ
ซื้อที่ทาสิวขวดครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันเลือกให้
ที่แปะสิวด้วยครับเอาทุกอย่างเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวซื้อที่แปะสิวก่อน
ครับผม
ฉันว่าเลือกไม่ได้เอาไปทั้งสองอันเลย
โอ้
ฉันให้เธอ
ครับผม
แล้วเธอไม่ล้างหน้าด้วยโฟมเหรอ
ครับผม ครับผมไม่ได้ล้างครับ
เธออยู่ได้ยังไงอ่ะ เธอจะต้องล้างหน้าด้วยโฟมเดี๋ยว
ผมสบู่ก้อนเดียวก็ได้ทั้งตัวแล้ว
โอ้โหสบู่ก้อนเดียวขนลุก
What I am trying to do is say I love you, ooh, ooh, and all the things that you do.
เธอฉันว่าต้นคริสต์มาสสวยมากฉันยังไม่มีรูปอัปเดตเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเลย
ครับผม
อ่ะบริการเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
ถ่ายยังไงก็ได้ให้ดูสูงที่สุด แกซื้อเหมือนคนบ้าว่ะ ซื้อเหมือน แก คือใจเย็น
ฮะอะไรนะครับ
มาเดี๋ยวมาเซลฟี่กัน
It was in my hands, now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. I know you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I can
โอ้โห แก ชื่อรองเท้าฉันหลุดอ่ะแกผูกให้ฉันหน่อยสิ คุณบอดี้การ์ด
And all the things that you do, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am
ตอนนี้ก็แบบเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องแบบกรุบกริบก่อนไหมเช่นแบบน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ปะอ่ะไปเร็ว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 หิวอ่ะแม่ เดี๋ยวกินฟาร์มเฮาส์โรรองท้องสักหน่อยสิ หน่อยเปล่า กินเปล่า
ครับ
อร่อยมาก
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดีมาก สดชื่นจังเลยอยากเจอบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าข้างในมันก็จะมีอีก บอดี้การ์ดเจมเบิกตัวมาเร็วมาเร็วมาเร็วคุณบอดี้การ์ดคะคุณช่วยปั่นพาฉันไปตรงนู้นน่ะเดินได้ไหมคะ
ได้ครับคุณหนู
เอ้ยเลิศมากวันนี้มันเดี๋ยวค่ะยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ อ้าว บรรยากาศที่นี่
วันหนึ่งเรียกว่าสอง
ดีมากว่าไหม
คุณหนูครับที่นี่อันตรายมากเลยครับคนเยอะมากเลยครับคุณหนูอย่าเลยครับกลับเถอะครับ
คนเยอะอะไรเจมส์ดูที่เนี่ยมีแต่เราเนี่ยสองคนเนี่ยเหงาเลย หิวน้ำจังเลยอ่ะ
เฮ้ยครับน้ำ
เธอทำชุดฉันละ มานี่เลย วิดพื้น5 ทีปฏิบัติอยู่นี่
ครับผมครับผมคุณ
ปูเลยจ้า รอนั่งเลยจ้า
คุณหนูช่วยผมนิดนึง
ให้ฉันถืออีกอ่ะ นี่เหรอเหนื่อยแล้วใช่ไหม ฉันเตรียมนี่เลยจ้าเค้กโรลมาให้เธอด้วยเอาไปเอาไป แล้วของฉันเป็นเค้ก choco banana บอกเลยนะไม่ใช่ choco banana ธรรมดาไม่เป็นช็อกโกแลต banana ที่สำคัญคือโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์หอมมันหวานอร่อยอร่อยบอกเลยว่าตัวเนี้ยเดือนธันวาเนี่ยลดเหลือ10 บาทจากปกติ12 บาทถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะอยากลองทานดูนะคะก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะไม่เชื่อลองซิมเบิง
ไม่เชื่อ
ลองซิมเบิง
จะซิมลาเด้อคุณหนู
เฮ้ย ไออย่างนี้
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ฉันรับรองถ้าเธอเป็นแฟน
เลย เป็นไงแม่เลิศปะเม็ดมะม่วงหิมพานต์คือให้เยอะเฟอร์ดูสิแล้วเธอกัดไป
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ฉันรับรองถ้าเธอเป็นแฟนเรา เหงาก็จะไม่เหงา ยิ้ม ทั้งคืนยันเช้าไม่มีเหงาไม่มีเหงาเธอต้องลอง มาเหอะเราสองคนเป็นแฟนกัน เพื่อนบอกว่าเบาได้เบา แต่แบบว่าเรา love you
อ๋อคุณหนู เป็นไงบ้างครับคุณหนูวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยนะ แล้วก็เธอก็เป็นแบบว่าบอดี้การ์ดที่เยี่ยมมาก แต่ว่าจริงๆแล้วฉันมีอะไรจะบอก
อะไรเหรอครับ
ฉันไม่ใช่คุณหนูของนาย แต่ฉันคือ
หรือว่า
คนเลี้ยงปลาของที่นี่ คนเลี้ยงปลาของที่นี่ คนเลี้ยงปลาของที่นี่ไปเดี๋ยวเราเลี้ยงปลากันเลยดีกว่า อาหารปลาอยู่ตรงนู้นไป
อ๋อ
นี่มา อย่าลืมหยอดตังค์นะ10 บาท